โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเจอเพื่อนที่แบบว่าทำบั๊กล่องหนไปเมื่อกี้นะครับ ขอโทษนะครับ คลิปเมื่อกี้มันไม่มีเสียง ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่คลิปเมื่อกี้ไม่มีเสียง ไอ้ที่ผมไปเจอโปรมันไม่ได้โปรสิ มันไปเจอในแชทใช่ไหมอันนี้ผมทำผมขนลุกมากเลยอะ ตอนที่ผมยังไม่ได้ถ่ายอะทุกคน ตอนนั้นผมยังอยู่ที่โรงงานครับ ผมยังเก็บของอยู่ แล้วทีเนี้ยมันมีตัวหนึ่งตายใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมก็สงสัยว่าออกเกมหรือเปล่า แล้วผมไม่ได้สังเกตที่ก็คิดว่าเสียชีวิต โอเค ผมก็ปล่อยไปแล้ว ผมก็ดูโอเค เพื่อนผมยังอยู่ที่ตกปลาอยู่ แล้วทีเนี้ย ผมเห็นสัตว์เลี้ยงของใครไม่รู้ครับ ตามผมมาครับ
ของพี่คนนั้น
และก็ รถจี๊ปขับเองได้ครับ ผมไม่เข้าใจครับ ว่ามันคืออะไร ผมถามเพื่อนผมไปถามเพื่อนผมมา ผมได้คำตอบว่า โป ผมก็แกล้งแบบว่า ไปฟ้อง GM แต่มันก็ยังทำอยู่ แล้วมันไม่รู้วิธีการแก้เลยนะ ซึ่ง ผมก็ไม่เข้าใจนะ ไปดูคลิปย้อนหลังที่มันจะมี ID นะครับไปแบนมันได้ไม่ต้องแบนหรอกเขาเป็นเพื่อนผม มันก็อาจจะเป็นความบังเอิญแต่ว่า มันยิงคนได้แล้วยิงคนตายด้วย มันโกงเกินไป
แทนที่จะล่องหนไปหาศัตรู
มันยิงคนได้ ใช่ มันยิงคนได้ และ
ปืนก็ล่องหน
แล้วมันล่องหนทุกอย่าง แล้วมันยิงอะไรก็ตาม ปุ๊ตอนนั้นผมขนลุกมากเลย เปล่า มันช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน
แล้วจาก
ใช่ มันน่ากลัว และก็ มันทำให้ผมขนลุกมากเลย ผมกลัวโดนแบนอ่ะ ใช่ ถ้าผมโดนแบน ในนั่นนะ แล้วทำไมผมต้องเจอคลิปแบบนี้ ทำไมผมต้องเจอคนแบบนี้ ที่มาเป็นแบบนี้เนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมจะไปซักประวัติให้มากกว่านี้ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย